มาซุ้งพี่น้องใต้แผ่นดินยาค่ะมันในก็มาพบมายากันทางข่าวใจหนุ่มแทงวันหนึ่งค่ะ วันในวันที่สามเดือนธันวาคมสิบสองสองแห่งปลายเศร้าเอ็ดค่ะปีใต้สองแห่งหนึ่งปากสิบหกปี เมื่อในวันพัดเนี่ยเนาะข่าวยาม กลางวันค่ะ วันมาในมาออกมาลัดข่าวการบ้านการเมืองข่าวปางตึกกว่าซ้อมกันแทงค่ะ ข่าวปางตึกในเมืองไทยและข่าวปางตึกในเมืองยางและในเมืองมานค่ะ เอาค่ะเขาค่ะมาด้วยหัวข้อข่าวที่หนึ่งอ่อนตังสุดค่ะ เมื่อวานในวันที่สองเดือนธันวาคมสิบสองสองแห่งปลายเศร้าเอ็ดค่ะเลินเจงลองสี่คำปีใต้สองแห่งหนึ่งปากสิบหกนี่ ตับซึกวานหาม เอส พี พี เอาหมากลงหนึ่งปากเจ็ด เอ็ม เอ็ม ยื้อใส่ก้นเมือง เจอกว่าก้านเข่ากับในเย้า ก้นเมืองเจออันกว่าก้านเข่ากับหิมวานหนองอ้อ เอิงน้องสิมเจเว้งจอกแม่ อันอยู่ภายตกแม่น้ำตูนั่นถูกจุ้มซึก เอส พี พี เอาหมากลงปากเจ็ด เอ็ม เอ็ม และ กล่องจากคาสียื้อใส่ในเย้า เมื่อว่าวันที่สองเดือนธันวาคมสิบสองสองแห่งปลายเศร้าเอ็ด เดือนเจงลองสี่คำปีได้สองแห่งหนึ่งปากสิบหกนี่ข่าวยาม กลางวันสิบสองโมงสิบสี่มินินั่น จุ้มซึกวานให้ เอส พี พี อยู่ตั้งออกแม่น้ำตูภายห้องวันตาลงเสเอาหมากลงปากเจ็ด เอ็ม เอ็ม และ กล่องจากคาสี่ยื้อใส่ก้นเมืองเจออันกว่าก้านเขากลับ ในสวนภายตกแม่น้ำตูหิมบันหน้าออกในเย้า ก้นเมืองในพื้นที่ก็หนึ่งลัดในว่าเฮาคาก้นเมืองตึกก้านเข้ากับอยู่ จุ้มซึก เอส พี พี ซ้ำเอาหมากลงยื้อมาเป็นเจ็ดแปดโลก อำหูว่าเตยื้อมาเฮ็ดสังกำลี ลาหมากลงอันมาตก เตอร์งาเฮาคาว่าไหน ก็ ก้นบ้านก้นเมืองก็ไล่หลอดเพกันดีอยู่เนี่ยเนาะหมากลงดียื้อมานั่น อ่ำตกเตอร์งา ก้นบ้านก้นเมืองค่ะอยู่ใน แม่น้ำตู่ภายห้องบ้านตาหลงเนี่ยเนาะก็อยู่ในเสตอนจอกแม่เมืองไต้ปัดห้องค่ะ ย่านซึก เอส พี พี เอาหมากลงปากเจ็ด แหล่กองจากหาสี่ยื้อใส่ก้นเมืองเจอการเข้ากับในสวนภายตกแม่น้ำตู่ หิมบานนาออนั่นเสเฮ็ดให้ก้นเมืองอันอยู่สร้างกินเศร้า ในพื้นตีตกใจโกเหซ้ำปออำฮัดกว่าก้านเข้ากับว่าไหน นอกเลยเสนั่นสังว่าอำไลเอาหมากเข้าเตาน้ำ อันผูกซ้อมไว้ในสวนไหนาป้อในจึงอ่ะยิ่งแค้นเตเฮ็ดให้ก้นเมือง ตกกินขันใจอยู่หยาบกว่าแทงในเย่า เฮาคาติเลหันว่าลาเฮ็ดสร้างของตับซึกวานให้เลตับปองจู่วันเมื่อใน เหมือนกันตั้งตับซึกมาลาค่ะดูลาแหมตายปอเมก้นบาดก้นเมือง เยี่ยวก็มีลองยื้อกอง เสิร์พี่น้องก้นบ้านก้นเมืองเนี่ยวันมาในไล่สร้างของตับซึกวานให้ อันเป็นตะเปมินอ่องแรงนั่นก็เหมือนกันค่ะทั้งตับซึกมาอาละนะฮะเนาะวันมาในลายให้สร้างของตับปองจู้แล ตับซึกมินอ่องแรงเหมือนกันไว้ค่ะเยาก็เป็นผีโตเลียวกันก้อยเนี่ยเนาะซึกวานให้ แหล่จมซึกมาอาละมินอ่องแรงค่ะสิบสี่ในเฮาค่ะมาด้วยแทงหัวข้อข่าวที่สองค่ะ มันมาในเฮาคาเตหันว่าตับซึกมาล่าปิกแปด ลุมพองต่างคึกตอนอยู่แอนอันมีตีเนปิตอ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมสิบสองซอยปลายยี่สิบเอ็ดเดือนเจงลองสามคำปีได้สองแห่งหนึ่งปากสิบ หกนี่ ซึกมานปืนเผาปิกอึดลุมพองต่างคึกตอนจัดจึงลุมผ้า อันเกี่ยวจ้อมเมืองโฮมตุ่มอันมีตี เมืองเนปิตอเมืองหลงของเมืองมานวันไหนค่ะ ซึกมานเอาข้ออ้างว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ซอยปลายไส้ป่นมานั่น เปิดกินหน้า หับปุนพร ต่างคึกตอนเต็มทนเย้าแลจอมหนังจัดจึงลมผ้าอยู่แอนปุนเผา ไว้ ปุนพรเป็นพ้องต่างคึกตอนต่างเมืองโฮมตุ่มเย้าย้อนนั้นอ่ำถูกลีไว้ ลุมพ้องต่างเย้าว่าไหน แต่เดปีอึดแปดลุมพ้องต่างคึกตอนในก่อซึกมานยึดอำนาจไล่ส่งลิกถึงจัดจึงลุมผ้า ไว้อ่อนต่างเย้าว่าไหนลุมพ้องต่างคึกตอนเมืองมาใน ไล่เปิดไว้เมื่อปีสองพันสิบแปดป่นมาค่ะลุมพ้องต่างของ จัดจึงลุมผ้าอยู่แอนเนาะที่มาเปิดไว้ตี เมืองหลงเมืองมานนั่นก็เมืองเนปิตอค่ะ ในข่าวยามเปิดกินหนาฮับปุนพรเป็นพ้องต่างคือตอนเมืองโฮมตุ่มนั่น มันนางไหลแต้นต่างเสียงหัวใจก้นเมืองโฮมตุ่มเสลาดออกลองซึกมาน ป่นแปนสุนใดสุนเป็นก้นตั้งนำอยู่ไว้ซึกมานยึดอำนาจในก่อมันนาง มีหล่องจอยแถมกูละลายกูปลายปลายตาเตเข้ามาเมืองโฮมตุ่มหนังหือโปเตแกดดิดไหล ปัญหาการเมืองในเสตาซึกมันยึดอำนาจให้หามไม่แลอำเป็นหนังตีเยี่ยงอันนั่นในเย้า ยามเหลียวก็อันมาปุดแดนพ้องต่างคึกตอนจะจึงลุมผ้าตามเมืองห่มตุ่มใน เป็นก้นเมืองสิงคโปร์ด็อกเตอร์ โนลินเฮซานางหญิงอายุเจ็ดสิบสามปีในเย้า พ้องต่างคึกตอนอยู่แอนก็เหม่อแลซึกมานยึดอำนาจจองมีรองกับสืบกันอยู่ห้าอันวานั่น แต่ก็อำไลห้าผู้จำบ่ไหนเกี่ยวเลยลองในเสภูมิเรียบเห็นเขาแต่ จี้จำหลัดไว้ว่าลองซึกมานแทบตัดปีกอึดลุมพองต่างคึกตอนเจอใน เฮ็ดให้หันแจงแรงหลีว่าซึกมานอ่ำไว้น้ำหนักเหนือการกับสิบ ตั้งนอกเมืองว่าไหน การตุ้มเตอเจอในเตเฮ็ดให้เมืองห่มตุ่มอยู่ในเงาลายให้ตกแต้มกว่าแทงก้อยเพราะมาด้วยภายซึกมานก่อเหมือนหนังเขาว่นบ่ากูเมืองเมือง อ่ำมักมันอ่ำยอมหับซึกมานเสตาเขายังตึกอยู่กว่าไลอยู่ในลำคาดไว้หนังไหน ลองอันซึกมานปิกอึดแปดลุ่มพองต่างคึกตอนในปิกอึดแปด ลุ่มพองต่างคึกตอนก็เก่าเสียปันขว้าง ต่างคึกตอนก็หมายปุดผุยอยู่ห้าอันวานั่นแต่ก็อำไปแตกแรงลีแหละอำไปไหลหู้จอมวาไหน มันมาในเฮาขาดแต่แลหันว่าซึกมันมาล่า ไล่สั่งปิกอึกแปด ลุมพองต่างคึกตอน อยู่แอนตีเมืองเนปีต่อกว่าเย้าวันไหนค่ะ เอาค่ะสิบเจ็ดในเฮาค่ะอ่อนกันมาด้วยแทงข่าว โหที่สามกันค่ะ ซึกมันเขาที่งับคนเมืองหกก้อตีเวียงผายขุนก้วยปล่อยปันขึ้นเย้าวันไหน เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมสิบสองสองปลายยี่สิบเอ็ดเดือนเจงลองสามคำปีได้สองหนึ่งปากสิบหกนี่ ตีวานมีหล่อเจเวงไผ่คนเจตอนตนตีนั่นซึกมานเขาย่าพักตูเฮิรนคนเมืองเส เข้าซอกเตาเฮิรนตาสิบหลังเสมกา ตีงับปลาก้นวาดกำพองเสวายมาปล่อยปันขึ้นเย่าวาไหน ก้นเมืองในพื้นตีก็หนึ่งลาดเนตีซึกมานว่า ตีซึกมานเข้าเฮิรนกว่าสิบหลังปลายเสหลังเฮิรนอันถูกซอกเตานั่น โคของเฮิรนเยซ้ำปอหมักเหมือกว่าหมดเลอเสนั่นข้าวย้ำกลางเหนือเจ็ดโมงซึกมานติ้งยับกว่า ก้นหนุ่มหกก่อนั้นนั่นป้าลูกอ่อนเลี้ยงโบสามก่อเสถึงมาข้าวย้ำ กลางวันมาก่อซึกมานปล่อยปันขึ้นก้นหนุ่มหกก่อนั่นเย้าว่าไหน อันนี้ก็เป็นซึกมานเข้ากว่า ซอกเตาเอาไหลของพี่น้องก้นบ้านก้นเมือง อันมีตีในเจเวงไผ่ขุนอยู่ในเจตอนตนตี เมืองไตปัจจานค่ะตีงับก้นบ้านก้นเมืองกว่าหกก่อ กอยซึกมันมาอาล่าก็เลยปล่อยปันขึ้นเย้า อ่ำมีลองไล่ ตุ้มเตอร์สังนะฮะเนาะเฮาคาแต่หันว่าเมื่อป่นมาซึกมานติ้งงับก้นเมืองกว่า มีลองแหมตายก้นบ้านก้นเมืองตั้งนำเย้าก็ทั้งหลายค่ะ เอาค่ะสิบเจ็ดเฮาค่ะอ่อนกันมาด้วยแทงข่าวโหหนึ่งนะฮะเนาะ จุ่มซึกมานจุดเผาเป็นเฮิรนก้นเมืองเส วายขาแหมตายก้น วันหนึ่งก็ตีจานเมี่ยวเจเวงก้านก็ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมสิบสองซอยปลายยี่สิบเอ็ดเดือนเจงลองสามคำปีได้สองแห่งหนึ่งปากสิบหกนี้ข้าวยามกลางเหนือนั่น จุ่มซึกมัน มาอาล่าเอาแห้งก้นปากปลายเส ตั้งจุ้ม ปิวเจ้าที่ห้าสิบปลายเข้าในวานจานเมี่ยว เจเวงกันก็เติ้งมาก้อยเสขายยามตายก้นวันหนึ่งก็แหละจุดไฟเผาเฮือนก้นเมืองแทง ซาวหลังในเย้า ก้นบานในปืนตีลัดเนตีสื่อข่าวว่าซึกมานเก่าเข้ามาในวานเจ็มเจ้า ป้อทุบโคของเสมกาข่าแหมตายก้นใจในวานแทงหนึ่งก็ ในวานก็ไพ่ใหม่เจ็มเมื่อกลางในเจ้าต่อถึงข้าวยามตามคำมาก่อตึกไม่อยู่ นั่นนั่นก้นเฮินก้นบาน เศร้าหลังไปถูกไฟไหม้หมดเสียโตสัตว์อันเลี้ยงไว้เมือนหนังไก่หมูโบเจอในก่อ ซึกมาในตั้งจุ่ม ปิวเจ้าที่เขาอ่ะคาแหมเอากินตั้งน้ำบานไหน ในวันจ้าเมียวในหลังเฮิรนมีอยู่สองปากปลายเสีย วันอันมีหิมหอมเหมือนหนังวานก้องวันมินตา วันอาเหล่วันหยามาวันหน้าหลงออกแลวันหน้าหลงตก อันมีจอมเจอนั่นน่ะก็ก้นวานเขาโกเห โกว่าซึกมานเขาเตมาเฮ็ดให้ในแล ขามจุนแปดเฮินเยอ่อนกันออกไปกว่าตีลอดเพตั้งนำในเย้า เกี่ยวเลยลองอันซึกมันป้นแปนสู่ในสุนเป็นก้นแล่คาแหมตายก้น โตสัต จากกว่าเจอในภายจุ้มตับแกดเคก้นเมืองเวงยอไหวตีแอบก่อออกเลขสารคัดห้าวแห้งไม่เหี่ยวในเย้า ยามเดียวเฮาขาดติได้หันว่าตับซึกไอหม่องมันแถมแห้งซึกเย้าก่อ เข้ากว่าลึบตึกจุ้มซึกแกดเขก้นเมือง พี ดี เอฟ อำถัดอำบายเย้าก่อ มีหล่องคาแหมตายก้นเมืองเตียนอ่ำมีต่างพิษสัง ก็มีมาตั้งหนำห่านต่อถึง มันเมื่อในก็ตึกมีไว้อยู่ค่ะ เอาค่ะยินชมขอบใจถึงพี่น้องค่ะเตียนเข้ามากดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามบันช่อง YouTube ข่าวสายหนุ่มอยู่กูก็ กูก่อนค่ะบนเมื่อในก็ได้ย้อนขึ้นตือไว้ก่อนค่ะมาส่งค่ะ